ขอไปดูสถานการณ์เรื่องน้ำที่จังหวัดยะลาหน่อยนะครับเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่อย่างคุณมาวันดีบอกว่ายะลาตอนนี้มีผู้ประสบภัยแสนกว่าคนและที่หนักที่สุดเลยตอนนี้ยะลาห้าอำเภอดูภาพมุมสูงก่อนก็แล้วกันครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพที่ถ่ายจากมุมสูงโดยสถานการณ์น้ำเนี่ยต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล้อมห้าอำเภอเนี่ยนะครับทั้งอำเภอเมืองอำเภอบันนันสตาอำเภอยะหารามันแล้วก็กาบัง
ค่ะ
ความเดือดร้อนทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คนโดยล่าสุดครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้คือสถานการณ์ภาพมุมสูงอยากให้ดูภาพเมื่อคืนนี้สักนิดหนึ่งบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณมาวันดีไปสำรวจที่ยะลา
ค่ะ ค่ะ
คือต้องให้คุณผู้ชมดูด้วยเนี่ยฮะเปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมาด้วยมันจะมีภาพอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือกรณีรถที่มันจมน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้แค่เฉพาะในส่วนของตัวเมืองอย่างเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะคุณทิติคุณมีอาชีพรับสอนโยคะ
อืม
งงมากแล้วเส้นเส้นฝั่งมือสี่เลยนะ
บอกว่าน้ำถล่มเข้ามาอย่างรวดเร็วอยู่มาสิบปีปกติแถวนี้ไม่เคยโดนแต่เมื่อคืนนี้น้ำมาเร็วมากแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเก็บข้าวเก็บของไม่ทันมันจะมาสอดรับกับตรงไหนรู้ไหมฮะคือเมื่อคืนนี้คุณ
ค่ะ
มันมาเร็วจนเราเอาไม่
ผู้ชมฮะ พี่น้องชาวยะลาเองเนี่ย คุณผู้ชมครับเขาได้มีการบันทึกคลิปเนี่ยนะฮะตามจุดต่างๆโดยในจุดแต่ละจุดเนี่ยที่เขาได้มีการบันทึกเอาไว้
ค่ะ อืม
นี่คือบรรยากาศที่เขามีการลงเอาไว้แล้วก็บอกว่ายะลาฝนตกอย่างต่อเนื่องนี่ฮะคือเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแค่เข่าแต่บางจุดเนี่ยเห็นบอกประมาณอกขนาดเดียวกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าอยากให้ดูภาพเอาภาพตอนกลางคืนก่อนนะมันมีบางช่วงเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่เขาต้องมีการอพยพคนออกมาช่วงกลางคืนนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้รู้สึกมันจะเป็นเสียงดนตรีอ่ะเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยทหารเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ต้องเข้าไปอพยพแบบนี้ขนาดเดียวกันเนี่ยในส่วนขอไปคลิปหกนะทีมงานดูภาพด้วยนะฮะคลิปหก บางช่วงที่จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงคุณผู้ชมฮะก็มีทหารเข้าไประดมขนคนออกมาแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นี่ฮะ จะเห็นนะฮะว่ายะลานี่อ่วมอรไทยจริงๆหรือแม้แต่พี่น้องชาวยะลาเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยถ้าไม่มีคนป่วยแต่รถราต่างๆก็ได้รับความเสียหายดูฮะ นี่
อืม
คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์นี่ไม่เหลือเลยนะฮะ อันไหนไม่มีเสียงดนตรีเปิดได้ก็เปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมานะ นี่ฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันอย่างเช้าวันนี้เขาเขียนมาต่อว่าบททดสอบน้ำมาเร็วมากนี่คือในพื้นที่ซึ่งพี่น้องชาวบ้านเขาลงภาพเอาไว้
ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในตัวบ้านก็ไม่เหลือเนี่ยนะฮะ ล่าสุดสถานการณ์ที่วิกฤตคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นำทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ซอยชัยยะโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยะลานี่ฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้น ได้รับการขอร้องมาว่าระดับน้ำขึ้นมาประมาณเมตรครึ่ง
แล้วแล้วคุณตากอดเลย คุณตากอด
จนถึงสองเมตร
เดี๋ยว
แล้วก็มีคุณยายผู้ป่วยติดเตียงคุณตาอยู่รวมในบ้านหลังเดียวกัน
อ่า คุณตาคุณตากอดเลย
น้ำทะลักขึ้นมาครึ่งหลัง
พี่แอมประคองหลังนะ
หนาว
นี่ฮะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะตาตาไม่ต้องกลัวนะ พี่ยืนได้แล้วบอกนะพี่แอมประคองหลังพี่แอมประคองหลังคุณตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรผมผม
โอเคโอเค
ขึ้นเอาหลังขึ้นเฮ้ยแอม เบียงตูดไปดิเออจะได้ยกหลังขึ้นได้ง่ายเออ ดึงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
เหลือไปเรือเรือ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาพมีหลายมุมนะฮะ
ค่ะ
ภาพที่คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ฝ่าน้ำเข้าไปในชุมชนต่างๆอันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของมูลนิธิเลยคุณผู้ชมฮะร่วมกตัญญูหลายครั้งหลายคราเนี่ยร่วมกตัญญูไปถึงไวมาก
คุณคุณยายไม่ต้องกลัว
ใช่
ดูฮะนี่อีกชุดหนึ่งฮะ
นะ ขอความช่วยเหลือกันตั้งแต่เช้าไม่มีใครเข้า
เรื่องอาหารการกินเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจ
คุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าลำบากมาก
ค่ะ
นี่ยืนตัวสั่นงันงกอย่างนี้
อืม
เนี่ยดูดิเขาอยู่กันยืนแช่น้ำ โอ้ย น้ำแค่คอย
ขณะเดียวกันเนี่ยมีบางช่วงวัวควายนะฮะลอยเท้งเต้งอย่างนี้เลยเนี่ยมีภาพตอนช่วยวัวควายด้วย
ค่ะ
ไหนดูสักนิดหนึ่งฮะ
แม่ ไม่เดี๋ยวพี่ตรงนี้มันตื้นไหมเขายืนได้ปะ
ครับเอาจริงวัวควายไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวมันหนักมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็กลัวตายเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละ
หยุดยัง
ไหนดูภาพตอนที่พี่บินยกวัวยกควายขึ้นมาหน่อยฮะ
อย่าเจ้าของอย่าว่านะมันต้องช่วยนะ
โอ้โห
คือ คือถ้าน้องผูกอยู่เนี่ยเขาจมน้ำนะ อืมมัน พี่คนมีถึงไหม เอ้ยรอดแล้วเอ้ย
ผู้ชมครับ
เออรู้
ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากช่วยคนแล้วขอดูตอนที่ล่องเรือไปตามจุดต่างๆเปิดประมวลภาพขึ้นมาอย่างเร็วเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในระหว่างเส้นทางเนี่ยทางกู้ชีพนอกจากจะช่วยน้องวัวแล้วเห็นบอกว่าชาวบ้านเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่อยู่ตามถนนหนทางตามตอกซอกซอยต่างๆที่ยังไม่มีข้าวกินเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ลองเปิดเสียงขวามือขึ้นมาหน่อยสิฮะตอนที่ล่องเรือ บางตัวก็ต้องปล่อยนะฮะเพราะเรือมันไม่สามารถบรรทุกได้
ค่ะ
ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะตายหรือเปล่านี่ฮะ บางหลังเองเนี่ยตอนนี้ยังขาดอาหารการกิน คุณผู้ชมครับ ทางด้านของมูลนิธิร่วมกตัญญูนอกจากจะเข้าไปช่วย เปิดภาพต่อมาเลยเป็นการระดมกำลังเข้าใจว่าอพยพคนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องใช้รถทหารอีกเหมือนกัน
อืม
ออกมาจากชุมชนตามตอกซอยต่างๆในพื้นที่อย่างที่บอกว่าขณะนี้ยะลานี่คือห้าอำเภอ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพของคุณบิน
ผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ขณะเดียวกัน
นะครับ
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยทางด้านของ ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดยะลาคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เขาได้มีการเผยแพร่ภาพ
อืม
เป็นเหตุการณ์เปรียบเทียบ
อืม
น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะ
กับปี ห้าเจ็ด
อืม
เขาบอกยังไม่หนักเท่ากับปีนี้
ค่ะ
โดยทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยยะลานี่ฮะ คุณผู้ชม สามหนึ่ง แล้วก็เทียบเคียงกับ หกเจ็ด
ไอ้
แล้วก็มีปีอื่นๆอีก เห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สถานการณ์ที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าครั้งนี้เขาบอกในรอบ สามสิบ ปี
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะเปิดภาพในอดีตกับปัจจุบันเต็มจอให้ดูหน่อยภาพเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ
ค่ะ
และจริงๆจะมีเซตภาพอีกปีห้าเจ็ดทีมงานอย่าลืมเอามาด้วย ปีห้าเจ็ดมีอีกภาพหนึ่งฮะ โดยวันนี้เองเนี่ยพอผู้สื่อข่าวเราลงไปสำรวจมันมีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมฮะ คุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีข้อความอันนึงทางเจ๊มอย วี พลัส เจ๊มอย วี พลัส ลงข้อความเอาไว้บอกว่าเป็นเคสด่วน
อืม
น้ำท่วมแล้วคนแก่ติดอยู่ภายในสามคนอายุแปดสิบแล้วก็มีเด็กห้าขวบอยู่ด้วย
ค่ะ
โดยเพจเจ๊มอยเนี่ยเขาลงภาพเอาไว้เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดนึงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นในภาพเนี่ยคุณผู้ชมฮะน้ำเนี่ยมันจะเข้ามาในบ้าน
อืม
ล่าสุดเราวิดีโอคอลไปพูดคุยนะฮะ
ค่ะ
กับทางครอบครัวนี้
อืม
เห็นบอกว่าครอบครัวนี้จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่คนแก่กับเด็กแต่เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชีวิตไม่แน่ใจรู้สึกเขาจะส่งภาพบรรยากาศในบ้านของเขาล่าสุดมาให้ด้วย ขอลองดูภาพเปิดภาพบ้านของเขามุมอื่นๆขึ้นมาก่อนเลยฮะที่ทางผู้ประสบภัยส่งมาให้ช่องแปดดูเปิดเต็มจอครับทีมงานครับเปิดเต็มจอครับ
ได้แล้วค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศในบ้านของเขา
เพราะว่าของมัน
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีภาพเด็กนะฮะนอนอยู่บนเก้าอี้
ล้มหมดแล้วแล้ว
อืม
แล้วข้างล่างเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำหมดแล้ว
ค่ะ
โดยวันนี้เองคุณผู้ชมฮะให้ดูภาพบรรยากาศภายในเราได้สอบถามทางผู้ประสบภัยคุณรัชนกถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณรัชนกบอกว่าน้ำมาไวมากมาตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
แล้วหลังจากที่ข้อความนี้ต้องคุณขอบคุณเจ๊มอยนะฮะ คือมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐติดต่อมาเยอะและถามบอกพี่แล้วพี่ไม่ออกเหรอเขาก็ไม่อยากออกไม่อยากทิ้งบ้านแล้ววันนี้เราติดต่อไปบอกพี่แล้วพี่ต้องการอะไรตอนนี้ขอน้ำกับอาหารให้มาส่ง
ค่ะ
อันนี้ผมเข้าใจนะนี่คือสภาพที่เขาถ่ายมาให้ช่องแปดดูน้ำทะลักแบบนี้แต่ผมฝากคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับถ้าออกได้จงออก
ค่ะ อืม
ออกได้ต้องออกเพราะอะไรไหมฮะเจ้าหน้าที่เขาต้องช่วยคนอีกเป็นแสนถ้าเขาจะขับเรือแล้วไปส่งข้าวส่งน้ำให้กับบ้านบางหลังอันนี้ผมพูดแทนเขาเขาไม่กล้าพูดหรอก
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะฮะเพราะระดับน้ำเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปอพยพคนดังนั้นออกก่อนแต่บ้านหลังนี้พี่เขาบอกว่ามาแล้วแต่เขาขอไม่ออก อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะประสานเอาอาหารเข้าไปให้
เพราะว่าของมันล้มหมดแล้ว
ฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะวันนี้วิดีโอคอลเข้าไปหาแล้วฮะ
แล้วที่นอนก็จมน้ำแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ห้าคนค่ะ
ห้าคนมีมีใครอยู่บ้างครับ
ค่ะ มีพ่อมีแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็ตัวพี่เองแล้วก็หลานห้าขวบค่ะ
อ๋อคุณคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อหกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดแล้ว แล้วแล้วคือคือน้ำมันเข้าเข้าท่วมในพื้นที่บ้านตั้งแต่กี่โมงครับ
ค่ะ เข้าเข้าตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เมื่อวานตอนเย็น
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกวันนี้นอกจากหน่วยงานต่างๆเห็นบอกว่าท่านผู้ว่าเองก็ดีอบจเองก็ดีระดมช่วยกันอยู่โดยเบื้องต้นอันนี้คือสีแดง
ใช่ค่ะ สีแดงก็มีที่เตือนภัยนะคะ มีนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ สีแดง และถัดมาที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ คือสีน้ำเงินคุณผู้ชม ไล่มาเลยนครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือจังหวัดที่ถือว่าหนักแล้วก็อย่างที่บอกยะลายะลาเนี่ยถ้าตัดสลับกลับไปนะฮะจุดที่เสี่ยงจริงๆเพราะในรอบสามสิบปีเส้นทางน้ำที่เราทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนี่ก็คือพื้นที่สีแดงทั้งหมดคือพื้นที่ที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมนั่นก็คือห้าอำเภอที่บอกเมืองยะหากาบังรามังบันนังสตาเนี่ยนะฮะขนาดเดียวกันวันนี้ไม่ใช่แค่ยะลาเท่านั้นคุณผู้ชมฮะจังหวัดอื่นๆที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นสีแดงเนี่ยอีกหนึ่งจังหวัดคือปัตตานีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตอนนี้ล่องเข้าไปที่จังหวัดปัตตานีคุณผู้ชมครับในปัตตานีเองเนี่ยก็ต้องถือว่าหนักอีกเหมือนกันแม้กระทั่งถนนหนทางเนี่ยที่จะเข้าไปสู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำเองเนี่ยก็ท่วมหลายจุดเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพโดยเบื้องต้นเนี่ยบางถนนบางเส้นทาง ระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณสักเกือบหนึ่งเมตรถนนหนทางเนี่ยรถเนี่ยคุณผู้ชมฮะ พูดง่ายๆก็คือ มันก็เข้าสู่พื้นที่ลำบาก
ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้เองเนี่ยเราไปสำรวจก็คือตัวเมือง เราเองเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วพื้นที่อีกจุดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกกันว่าหมู่เจ็ดบ้านหลังตำบลมะกูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ทีมข่าวของเราเนี่ยไปเจอกับชาวบ้านก็คือคุณชุติมา
ค่ะ คุณชุด
คุณชุติมาเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งตอนนี้เห็นบอกต้องนอนอยู่ในรถกระบะเอาบาลงให้หมดครับ
ใช่
นี่ฮะแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวนอนอยู่กี่คืนแล้ว
ตอนนี้สองคืนมาแล้วนะคะ ต้องนอนท้ายกระบะค่ะ มีแค่เสื่อที่ปูรองนอนแล้วก็ผ้านวมแบ่งกันห่มด้วยค่ะ ส่วนตัวเองอ่ะนอนในฝั่งผู้โดยสาร และเครื่องครัวที่ขนมาได้นะคะ ก็มาทำประกอบอาหารอยู่ริมถนนค่ะ
จริงๆมันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งนะฮะเป็นภาพที่เต็นท์ที่อยู่ริมถนนเพราะในบ้านเขาเนี่ยตอนนี้นอนไม่ได้เขาพาพวกเราเนี่ยไปสำรวจในบ้านว่าน้ำในพื้นที่เนี่ยมันทะลุเข้ามาแล้วบ้านเขาเนี่ยมันชั้นเดียวเพราะฉะนั้นต้องย้ายมาอยู่ตรงถนนเนี่ยนะฮะซึ่งตรงบริเวณถนนเนี่ยเป็นจุดที่นอนได้แล้วเขาก็กางเต็นท์นอนแต่ว่าตัวเองต้องเข้าไปนอนในรถเพราะเนื่องจากว่าถ้ากางเต็นท์นอนฝนตกก็เปียกอีกนี่คือตอนเขาพาเราไปสำรวจในบ้านไฟฟืนไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะไหนลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
ค่ะ ไม่มีค่ะถูกตัด
เอาน้ำท่วมขึ้นตั้งแต่วันอังคารค่ะประมาณช่วงห้าโมงเย็นกว่าๆ
เออตอนนั้นอ่า
ตอน ตอนนั้นกลับมาก็คือน้ำยังแบบไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะน้ำมันแค่ประมาณเคียงเคียงขาค่ะ
อืมอืม
แล้วเสร็จทีนี้พอผ่านมาสักประมาณสองทุ่มน้ำเริ่มขึ้นสูงแบบขนาดเอาปูนกั้นแล้วก็คือไม่อยู่ก็คือแตกมาแล้วก็เข้าเลยทีเดียวบ้าน
อืมอืม
ใช่ ไปหมดเลยเอาอะไรไม่อยู่เลย
อืม
เตียงห้าใบก็คือไปหมดเลย
อืม
เฟอร์นิเจอร์อะไรเอาเท่าที่ออกมาได้คือแบบมีบางส่วน
อืมขนของไม่ทันเลยเหรอ
ไม่ทันเลยค่ะ
อืม
เตียงอะไรก็ไปหมดเลยผ้าก็เปียกเสื้อผ้าก็แทบจะไม่มีเลยค่ะปีที่แล้วมันก็ท่วมแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนี้
เออ อืม
มันเข้าบ้านก็จริงแต่ว่าพอปีนี้มันแบบ ไม่หยุดเลยปกติมันควรจะลดได้บ้างแล้วแต่ว่านี่มันก็ลดแล้วนิดนึงแต่ว่า มันก็
เออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
น้ำท่วมบ้านแบบขึ้นสูงถึงเทียมนี้เลย
อืม
แล้ววันนี้มันลดเหลือตรงแถวแถวแถวน่องแถวนั้นเนี่ยค่ะ
ตอนนี้คือลดลงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวถ้าฝนตกลงมาอีกก็คืออาจจะท่วมขึ้นเหมือนเดิมค่ะคิดว่าน่าจะแต่มาจากด้านบนนู้นค่ะที่ ชายขาวยะลาเนี่ยน่าจะมา
เป็นเขา
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเขาเองเนี่ยเขากำลังคาดว่าน้ำจากทางฝั่งยะลามาสู่พื้นที่เขาแต่เอาจริงวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเรารายงานที่ปัตตานีอย่างคุณมูฮัมหมัดปาเรสนะฮะรายงานว่าปัตตานีโดนทั้งหมดสิบสองอำเภอตัดภาพไปดูบรรยากาศวันนี้หน่อยฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีวันนี้เข้าไปสำรวจตามจุดต่างๆโดยเบื้องต้นคุณชาติเมาะซาดียามูผู้ว่าปัตตานีไปพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งจะถูกน้ำเอ่อล้นเข้าสู่ชุมชนประมาณห้าร้อยหลังความสูงนี่ประมาณสักหนึ่งเมตรบางจุดก็สองเมตรหนักสุดก็คือภาพบรรยากาศของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงซึ่งวันนี้ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งเรือนี่ฮะ
ค่ะ
ซึ่งรถเข้าไม่ได้นะฮะอันนี้คือเรืออย่างเดียวคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันผู้ว่าบอกว่าสิบสองอำเภอปัตตานีฝนตกหนักอยู่ในเกณฑ์สีม่วงสีม่วงและจะไปสู่สีแดงนะครับซึ่งตอนนี้ได้ประกาศเป็นพื้นที่วิกฤตแล้วก็ตั้งศูนย์อพยพปีนี้ยอมรับว่าฝนเนี่ยมาเยอะไหนจะมีน้ำจากยะลาซึ่งไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีแล้วก็เอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่ด้วย นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศที่ปัตตานี ขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพที่ผู้ว่าเดินไปสำรวจแล้วก็ขึ้นภาพต่อมาเปิดเป็นจอที่สองแม่น้ำปัตตานีนะฮะ
ค่ะ
อยากให้ดูคู่ขนานกันหน่อยเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยมูฮัมหมัดปาเรสก็ไปสำรวจแม่น้ำปัตตานีซึ่งปรากฏว่าล้นตลิ่งทะลักเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะถนนที่เขาเรียกว่าถนนพิพิธเป็นย่านเศรษฐกิจแล้วก็นี่ฮะ จะเห็นเลยว่าท่วมเข้ามาในพื้นที่จริงๆร้านค้าริมน้ำเก็บของไม่ทันนะครับคุณผู้ชมฮะเสียหาย
ค่ะ
ซึ่งทางปัตตานีเองเนี่ยเขาจะมีการแสดงสัญลักษณ์ว่าจุดไหนน้ำเยอะโดยการติดธงแดงในจุดที่วิกฤตนี่ฮะ
อืม
ชาวบ้านอย่างคุณส่งเสริมแซ่ตั้ง
ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าถนนเศรษฐกิจไม่เคยมีน้ำแต่ปีนี้เกิดอะไร
ปีปีนี้น้ำมาเร็วแล้วก็มาสูงมากค่ะระดับน้ำขึ้นขึ้นลงลงนะคะที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้ทุกคนตั้งรับไม่ทันจริงๆค่ะหากน้ำขึ้นสูงกว่านี้อีกกังวลว่าร้านค้าแถบนี้เดือดร้อนกันหมดแน่ค่ะ
ลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณส่งเสริมหน่อยนะฮะในเขตใจกลางเมืองเศรษฐกิจ
เช้ามืดนะมี แต่ว่าเมื่อคืนไม่มี มาเมื่อเช้านี้เอง
ตกใจไหมที่เห็น
โอ้ไม่ตกใจธรรมดา ฮะ
เร็วไหมที่ขึ้นอย่างเงี้ยน้ำเร็วไหม
ไม่เร็วเนี่ยขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นให้มันอยู่แบบนี้แหละ แล้วเราจะไม่เดือดร้อน ถ้าให้มันสูงกว่านี้เราเดือดร้อนเพราะน้ำลงปั๊บน้ำซัดมาของยังไม่เสีย แล้วเธอต้องเดินเซาะๆไปดูในซอยเสียหายหมด
คุณผู้ชมครับแล้วในพื้นที่ปัตตานีเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรายงานเข้ามาว่าจริงๆแล้วเมื่อวานนี้มีคนคนหนึ่งพิการทางสมองถูกน้ำพัดหายเนี่ยนะครับตรงบริเวณจุดรับน้ำก็คือทุ่งรับน้ำหมู่ห้าบ้านเกาะบาตอโดยเบื้องต้นเจอศพของผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณรอฮานีวิชาอายุ สี่สิบสอง ปีเธอเป็นผู้พิการทางสมองเธอเดินเล่นน้ำริมถนนปรากฏว่าเจอกระแสน้ำพัดฮะแล้วก็เข้าลงไปที่คลองจมหายไปต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านสุดท้ายช่วยไม่ทันเพราะกระแสน้ำในคลองแรงมากพัดร่างเธอหายไปสุดท้ายวันนี้ได้มีการนำเรือยางเพราะแจ้งว่าเจอศพของเธอลอยขึ้นมา ร่างของเธอเนี่ยนะฮะห่างจากจุดที่ถูกพัดไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนี่ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งศพจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากอย่างรวดเร็วส่วนการช่วยเหลือทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง นำกำลังพลและรถบรรทุกหกล้อรวมทั้งเรือยางยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจุดที่น้ำท่วมสูงบางจุดเองที่ปัตตานีถนนตัดขาดทหารเองก็จะส่งเรือยางเข้าไปช่วยและนี่ฮะภารกิจสำคัญเร่งอพยพคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงออกจากจุดที่น้ำวิกฤตนี่ เพราะฉะนั้นนี่คือวิกฤตจริงๆสำหรับสถานการณ์น้ำภาคใต้ในขณะนี้